อุ๊ยเจอดาราท่านหนึ่ง
อ่ะมาละ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
เหลือแค่
เจอดาราท่านหนึ่ง
ต้องไปโดน
อุ๊ยตายแล้ว
อันนี้ต้องไปโดนเหรอคะ
ต้องไม่โดนเป็นดาราที่น่ารักแล้วก็ขยันด้วยนี่ต้องอุดหนุนซะหน่อยอุ้ย
เออจะมาอะไรเขาขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ขายหมดแล้ว
เหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้เลย
ไม่ต้องอุดหนุนเขาเขาขายดีอยู่แล้ว
เหมา เหมาหมดเลย ว้าว เหมาหมดเลยนี่
เดี๋ยวเขาขายไม้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยจะเหมาหมด
เออช่างมันช่างมันเหมาหมดเลย
เหลือแค่นี้
นี่ ทุกอย่างสิบบาททุกอย่างสิบบาท
ไม่เอาไปเอาไปก็
อันนี้บูธบูธอยู่ที่ฟิวเจอร์รังสิตใช่ไหมครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ค่ะฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อ่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเปิดห้างตั้งแต่ห้างเปิดเลยค่ะ
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วคือเขาให้ปิดเนี่ยสองทุ่มครึ่งแต่ว่าของไอ้นี่มันไม่มีอะไรขายแล้วมันหมด
อ๋อ
ปลาสลิดอะไรก็หมดแล้ว
นี่อยากไปกินปลาสลิดเนี่ยเห็นในเห็นในเฟซแล้วแบบอยากกิน
เหลือแค่นี้ เจ๊ปู เจ๊ปูมา
มีแบบพริก
นี่
ทำเองค่ะ
พริกน้ำปลา
เขา เขาก็ซื่อสัตย์กับลูกค้านะพี่เดย์เขาบอกปลาสลิดบางบอบางบอก็ไม่ใช่ปลาสลิด
อ้าว
บางบอเป็น
บางบิดบางบอกเป็นปลาเป็นปลาธรรมดา
เออเป็นปลาตีนบางบอก็เป็นปลาตีน
ค่ะ ไม่บางบ่ออร่อยบางบ่อไม่อร่อยค่ะ
แล้วงานนี้อยู่จนถึงเมื่อไหร่ครับ
อยู่ถึงวันที่หกค่ะ
วันที่หกนะครับวันที่หกสิงหาคมนะครับ
อ่า
แต่ว่า
มาเยี่ยมชมได้
แต่ว่าตัวเอมมี่เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่สามแล้วก็เดี๋ยวหลานเนี่ยจะอยู่ที่นี่ถึงวันที่หกเพราะว่าตัวเอมมี่ไปวันมันจะชนกันสามบูธนะคะพอดีร้านมันขายดีอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อืมเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมสวยด้วย
เขาขายดีจนต้องเตรียมที่ล้างจานไว้ให้
<laughs> สวยด้วยเป็นดาราด้วยแล้วขยันด้วย
อันนี้น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม
นะครับน่าสนับสนุนนะครับเด้งนึ่งนะครับเด้งนึ่ง
เด้งนึ่งตอนนี้ตอนนี้ร้านเรากำลังเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ
เป็นเด้งนึ่งเด้งทอดถอดให้นะเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ ถอดให้นะเป็นเป็นตัวก็คือจะเป็นตัวของร้านปลาสลิดค่ะ อ่าฮะ
อ๋อปลาสลิดถอดให้เราด้วย
อ่า ถอดให้นะใช่คือเอมมี่ถอดก้างถอดอะไรให้หมดแล้วก็ตัดให้กินแบบพอดีคำ
อืม อืมอืม อืม ตัวจริงสวยสวย
นี่นี่หน้าม้าหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่เลยไม่ใช่หน้าม้าเลยผมมากันเอง
เอาตัวคะวันนี้หมดแล้วค่ะไม่มีอะไรขายแต่ว่าอันนี้พี่เดย์เหมาหมดแล้ว
เหมาหมดเลยเหมาหมดเลย
ซื้อไปให้หมากินพี่เดย์บอก
ไม่ใช่ ซื้อไปกินเองนี่นี่แหละครับเพราะว่าแช่ตู้เย็นได้ด้วย
ใช่ได้
อ่า
อ่ะพี่เดมเหมาหมดใช่ไหมพี่เดมเหมาหมดฉันจะได้กินตรงนี้เลย
หอมครับหอม อ่าเอาเหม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 า
กินเลย
ชิมดูเลย
อืมเราไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะอ้วนเพราะเนื้อเพราะไม่มีเนื้อแล้วค่ะ มีมีแต่แป้ง
<laughs> ว่าไปว่าไป
ไม่ใช่
ใส่เยอะ
อร่อยอร่อย
โอ้ยอร่อยอร่อย
สมชื่อครับเด้งนึ่งเด้งจริงๆฝากด้วยนะครับร้านของเอมมี่แม็กซิมนะครับ
ขอบคุณนะคะเด้งนึ่งเด้งทอดถอดให้นะ
ไหนไหน
อยากตอบจังเลย
ไหนลองทำท่าสโลแกนสิเด้งนึ่งเด้งทอดถอดให้นาทำยังไงคะ
เด้งนึ่งเด้งทอดถอดให้นะ
อ่ะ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  อ่ะ
นี่นี่ถอดเลยค่ะ
ถอดเลยไหมคะ
ใส่
ฝากร้านเอมมี่ด้วยนะครับ
ใส่เสื้อใส่เสื้อมาสุภาพไปไหมคะ
ฝากร้านนี้ด้วยนะคะ